เตรียมแล้วจ้า เตรียมส่งลูกค้าแล้ว เตรียมส่งลูกค้าแล้วจ้า ลูกค้าสั่งจ้าพี่น้อง กล้วยดิบไปทำขนม เจ้าเก่า กล้วยดิบ กล้วยดิบ จ้า ทำกล้วยฉาบก็ได้ อันไหนสุกแล้วก็ทำกล้วย กล้วยทอดก็ได้เนาะ กล้วยทอดก็จะมี เนี่ยเห็นไหม มันสุกคาเครือก็มีจ้ะ